สวัสดีนะครับ ผมอุ้ยนะครับณัฐศักดิ์พุ่มน้อยนะครับ จากเวที Mister National Thailand สองพันยี่สิบ นะฮะ ตำแหน่ง Mister Worldwide Thailand สองพันยี่สิบ นะครับ ก็วันนี้จะมีตัวช่วยดีๆนะครับ ที่อุ้ยใช้อยู่เป็นประจำ ก็อยากที่จะบอกต่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ Welpano เนี่ย ทั้งสามตัวแล้วเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง อุ้ยจะมารีวิวกันให้ฟังนะครับ เพราะว่าตัวนี้อุ้ยใช้ประจำเลยนะฮะ สามตัวนี้นะฮะ ก็จะมีโฟมล้างหน้านะครับ อ่า ก็จะเป็นสูตร Anti Acne นะครับ แล้วก็ตัว First Care นะครับ ตัวเนี้ย White Essence ตัวเนี้ยอุ้ยจะใช้บ่อยมากนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าดียังไงนะฮะ แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ทุกเช้าที่อุ้ยใช้ก็จะเป็นตัว Welpano ตัวกันกันแดดตัวนี้นะครับ ก็จะมี เอส พี เอฟ อยู่นะครับ ทั้งหมด ห้าสิบบวกบวกเลยนะฮะ อ่า มาเริ่มตัวแรกกันก่อน ตัวแรกเนี่ย ฟิลจากที่อุ้ยใช้แล้วนะครับ เนี่ย อ่า เป็นตัวโฟมล้างหน้าที่รู้สึกว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ย พอหลังล้างหน้าแล้ว มันเหมือนแบบว่าสิวเราอ่ะ เราเป็นผิวมันเนาะ เพราะว่าเราเจอมลภาวะเยอะแล้วบางคนที่หน้ามันเนี่ย พอหน้ามันจะต้องใช้สูตรนี้นะครับ พอใช้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าพอใช้ไปนะครับ สิวพวกสิวอุดตันสิวอะไรพวกนี้ก็เหมือนแบบน้อยลงนะครับ จากที่ใช้แล้วเนี่ย อ่า ดูนะฮะ เพราะว่าอุ้ยเป็นคนที่สิวบอกเลยว่าสิวเยอะมาก อันนี้คือหน้าสดนะฮะ หน้าสดเลยก่อนจะนอนนะครับ อ่า อย่างเงี้ย พอแต่พอใช้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเป็นโฟมล้างหน้าตัวอื่นที่รู้สึกว่าพอใช้ไปเนี่ย ผิวมันจะแห้งนะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกจะไม่แห้งตึงนะครับ รู้สึกว่าผิวหน้าดูแบบ อ่า ดูดีอ่ะ ดู ดูแบบชุ่มๆนะครับ อืม รู้สึกว่าทาครีมแล้วมันเหมือนมันติดมากขึ้นนะครับ อ่า ต่อมาที่อุ้ยพอทาพอล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ย อุ้ยก็จะมีโทนเนอร์ของอุ้ยอย่างพออุ้ยทาไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีอันนี้เลยที่ขาดไม่ได้รู้สึกว่าใช้มาแล้วเนี่ยจะบอกเลยว่าดียังไงคือ อ่า ตัวนี้ Welpano นะครับ First Care White Essence อันนี้จะทาให้ดูเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะนอนแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็อุ้ยกดหนึ่งที่นะครับ แล้วก็เอาตามที่เราแบบว่าถนัดเนาะ อุ้ยก็จะแต้ม อ่า ตามจุดที่อุ้ยจะต้องการทานะครับ อุ้ยก็จะใช้ คือตัวนี้ใช้ทุกวันเลยนะครับ แต่ก่อนอุ้ยเป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่แบบมีพวกรอยดำ รอยแดง แล้วก็หลุมสิวเยอะใช่ไหมฮะ แต่พอใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย พอเราไปเจอมลภาวะอะไรพวกนี้รู้สึกว่าผิวมันแข็งแรงขึ้น แล้วก็หน้าดูกระจ่างใสขึ้น แล้วพวกรอยดำรอยแดงเนี่ยไหนดูดิ ดูจางลงไปเลยนะฮะ ดูนะครับ หน้าผากแต่ก่อนคือเยอะมากรอยดำรอยแดงอ่ะ ตอนนี้คือแบบดูจางลงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัว First Care White Essence ตัวนี้เลย เพราะว่าอุ้ยใช้มา ถ้าได้ของมาก็ประมาณน่าจะเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ที่ใช้มา ดูเปลี่ยนแปลงไปไหม ดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็จะบอกว่า ใช้ดีนะครับ บอกต่อนะฮะ อ่า ต่อมาที่ขาดไม่ได้เลย ถ้าทุกเช้าเนี่ยอุ้ยต้องใช้นะครับ ก็จะเป็นตัว Welpano ครีมกันแดดนะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะครับ บวกบวกนะฮะ อ่า ตัวนี้ คือจากหลังจากที่ใช้ตัวกันแดดตัวเนี้ย บอกเลยว่าเป็นกันแดดที่เนื้อ เบามากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าติดหน้าสุดๆเลยนะฮะ เพราะจากใช้ตัวอื่นมารู้สึกว่าจะเหนียวใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าหน้าไม่เหนียวอ่ะ รู้สึกว่ามันซึมไว แล้วก็ พอใช้ไปอ่ะ รู้สึกว่ามันอยู่ได้เกือบทั้งวันอ่ะ พอใช้ไปอ่ะ จากตัวอื่นอ่ะรู้สึกเหมือนจะหลุด พอเหมือนแบบครีมกันแดดหลุดปุ๊บ เราก็ต้องมาเติมใช่ไหมฮะ รู้สึกตัวนี้ หน้าของเราอ่ะ รู้สึกว่ามัน มันเหมือนอยู่ตลอดทั้งวันนะครับ ติดตลอดวันเลยนะฮะ พอเหงื่อออกแล้วก็รู้สึกว่ายังติดอยู่นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นเนื้อ ประมาณนี้ให้ดูนะฮะ ผมว่าดีอ่ะ เนื้อสีออกขาวอะครับ บอกเลยว่าใช้ดีคือบอกต่อนะฮะ บอกต่อนะครับ เนี่ย ดูนะฮะ ดูดิ คือเขาไม่ได้ขาวมาก ไม่ได้ผสมรองพื้นอะไรเลยนะฮะ อ่า ดูดิ อ่ะ อันนี้คือข้างที่ทาไป เป็นไง บอกสุดยอดนะครับ ใช้ดีจริงบอกต่อนะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ทั้งสามตัวเลยนะฮะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ของ Welpano เยอะจริงๆนะครับ ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ